ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูซ่าห้าเจ็ดอีกเช่นเคยนะครับผมแล้วก็อย่างที่เห็นในชื่อคลิปนะแล้วก็ในหน้าจอมือถือผมในตอนนี้ในวันนี้ผมก็จะมาสอนดาวน์โหลดตัวของ VMOS Pro นะครับผมนี่เป็นตัวบนนะนี่มันจะมีตัวธรรมดากับตัว Pro นะครับผมที่ผมจะสอนคือตัวบนนะตัว Pro ตัวเนี้ยก่อนอื่นก็ดาวน์โหลดตัว Pro มาก่อนนะครับผมเพราะว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปหลายอย่างนะคือก็มีผู้ติดตามบางคนนะสงสัยนะผมว่าทำไมที่ผมทำกับที่เขาโหลดมามันดูไม่เหมือนกันนะเพราะว่ามีการอัปเดตเวอร์ชันนะครับผมคือคลิปเก่าที่ผมลงไปอ่ะคือมันเก่าไปแล้วนะครับผมผมจึงต้องอัปเดตใหม่อ่ะซึ่งตัวของ VMOS เวอร์ชันใหม่เนี่ยขนาดก็ใหญ่พอได้เลยนะครับผมเดี๋ยวขอเข้าไปดูก่อนนะ ขนาดประมาณ เจ็ดร้อยสามสิบ เอ็ม บี เลยนะครับผมก็ถือว่าใหญ่พอสมควรนะก็เกือบหนึ่งกิกะไบต์เลยนะครับผม เดี๋ยวเราก็รอกันสักครู่นะเพราะว่าการอัปเดตเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างมีการเอาตัว ROM บาง ROM ออกไปนะครับผมทำให้มันดูไม่เหมือนกับคลิปเก่าที่ผมเคยทำไว้ผมก็เลยจะมารีเมคให้ดูนะครับผม เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็มาติดตั้งกันนะครับผมก็ติดตั้งตามปกติเลยนะมือถือใครก็มือถือมันนะครับผมอย่างผมเสี่ยวมี่อ่ะหน้าเมนูติดตั้งจะเป็นประมาณนี้นะครับผม โอเคก็กดติดตั้งไปนะครับตรงนี้ก็รอมันติดตั้งนะครับผมเมื่อติดตั้งโปรแกรมเสร็จแล้วก็ทำการเปิดมาเลยนะครับผม ซึ่งตัวโปรแกรมอ่ะมันก็จะค่อนข้างเหมือนเดิมนะเมื่อถึงหน้านี้ก็สไลด์ไปนะครับผมสไลด์ไปจนถึงหน้านี้ก็กดตรงนี้ไปนะฮะตรงนี้ก็อนุญาตสิทธิ์ทั้งหมดนะครับผมก็อนุญาตสิทธิ์ไปนะอันนี้เป็นการแสดงทับพื้นที่แอปต่างๆก็กดอนุญาตไปนะครับผมกดกลับมาแล้วก็อนุญาตนะครับผม ตรงนี้ก็อนุญาตไปนะฮะ เมื่ออนุญาตทุกอย่างเสร็จนะครับผมก็จะเข้ามาหน้านี้ถูกต้องใช่ไหมทุกคนจะเข้ามาเป็นเหมือนผมใช่ปะมันจะมี ROM อยู่สองตัวนะครับผมเท่าที่เห็นอยู่ในตอนนี้คือ ROM เจ็ดจุดหนึ่ง หกสิบสี่ บิตนะครับผมซึ่งในตัว ROM ตัวนี้จะมี root แล้วก็ Xposed แล้วก็ Google Play นะครับผม ส่วนอีกตัว ROM หนึ่งเป็นตัว ROM ของ ห้าจุดหนึ่ง นะครับผมก็เหมือนจะไม่มี root กับ Google Play มั้งนะเพราะมันไม่มีเขียนไว้นะครับผมซึ่งตัว ROM ก็จะมีสองอันประมาณนี้หากใครอยากติดตั้งตัว ROM เพิ่มหรือตัว ROM ที่มีลูกเล่นมากกว่านี้ก็ดูใต้คลิปผมนะเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะครับผมเพราะผมก็ได้ทำการดัดแปลง ROM บาง ROM แล้วก็เอาไปแจกจ่ายบ้างแล้วนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์คลิปเหล่านั้นไว้ใต้คลิปผมนะครับผมซึ่งตัว ROM ที่หายไปนะผมอยากจะบอกนะส่วนใหญ่ที่มันหายไปอ่ะปกติมันจะมีตัวของ ROM ที่เป็น วี ไอ พี ใช่ปะคือรู้สึกเหมือนว่าตัวระบบ วี ไอ พี ของตัวโปรแกรมเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องการส่งโค้ดนะครับผมเขาจึงเอาตัวของ ROM ที่เป็น วี ไอ พี ออกไปนะฮะแล้วเหลือไว้แค่ที่เราดาวน์โหลดได้มานะฮะก็เป็นประมาณนี้ ก็สำหรับวันนี้ผมก็จะมาบอกเพียงแค่ทำไมตัว ROM มันหายไปแล้วก็ทำไมตัวแอปมันอัปเดตมาใหม่อะไรแบบนี้นะครับผมแล้วก็ตัว ROM นี่ทำอะไรได้บ้างประมาณนี้นะครับผม แล้วเดี๋ยวมาดูเมนูด้านบนกันก่อนนะครับผมก่อนจะจากไป ก็มีสำหรับการติดตั้งตัว ROM เหมือนเดิมนะครับผมเราสามารถเอา ROM จากภายนอกมาติดตั้งได้นะฮะสามารถทำตามคลิปเก่าๆผมได้เหมือนเดิม ตรงเนี้ย ยังไงคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ก็ขอบคุณที่มารับชมกันมากนะครับผมก็ไว้เจอกันในคลิปต่อไป จะเป็นคลิปอะไรนะก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับ บาย สวัสดีครับ